ไปกินบุฟเฟ่กัน เป็นบุฟเฟ่ที่เหมาะกับพวกเราก็คือเกาหลี นะคะจะพาทุกคนไปกินต๊อก ที่เขาบอกว่าอร่อยที่สุด ในย่านนี้ เดี๋ยวไปถึงร้านนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าเมนูและความคุ้มค่าและความอร่อยเป็นยังไง
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านวูต็อกต็อกบกกีค่ะ ว้าว พอเข้าร้านมานะคะ จะได้ผ้ากันเปื้อนนะคะ ทุกคนค่ะใส่ไว้เวลากินต๊อกกันเปื้อนนะคะ เป็นไงล่ะพอใส่ปุ๊บ ปังมากมันเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย oh my god พาทุกคนไปดูอาหารของเขากันนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ นี่เลยค่ะ รามยอนนะคะ พี่ชายไปกินรามยอนกับฉันไหม ของกินเล่นนะคะ บอกเลยว่ามีเยอะมากๆเลยนะคะ ว้าว
เร็วมากเลยแม่
สองแก่นพอไหม
ไข่ทอดใช่ไหม
ลวกมั้งจ๊ะ
อันนี้คืออะไร
อันนี้นะคะก็คือจะเป็น ว้าว ไม่รู้นะ
แต่ว่า เต็มจานแล้วนะคะ รายอาหารนะคะเกี๊ยวซ่า นิดนิดหอมทอดเนาะ
เกี๊ยวซาวไหม
เธอไก่ทอดต้องเอานะ อันนี้เขาบอกว่าดี
หรอ
อันเนี้ย
โอเค
ได้จ้าเอาเลย อาหารคือมีหลากหลายนะคะทุกคน ดู กินได้จ้า เขามีไส้รามยอนหรือเปล่า ของจริงใช่ไหม
อะไรนะ ว่าไม่เคยเห็นต๊อกทรงนี้เลยอ่ะดูดิ
เอาไปแม่
เหมือนถั่ว
ไม่โฟกัสเอาใหม่
ข้างใน
ผักนะแม่
ผักจ้า แม่เอานี้เลย
ลูกชิ้นปลา
อันนี้เขาให้ใส่ของสดใช่ไหม
ใช่คือใส่ทุกอย่างในนี้แล้วจากนั้นเราก็ไปต้มรวมกัน
อ๋อไม่ต้มรวมกัน
ใช่ อันนี้ป่ะ
เอออะไรอะใบงาเหรอ
เหมือนใบเออ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ เอาปะ
น่าจะได้เอาไปก่อนไหมเอาไปก่อน ต้มรวมกันเดี๋ยวอร่อยเอง
แล้วก็กินกันสี่คนก็แบบ
กินสี่คนเหมือนกินกันทั้งหมู่บ้านตอนนี้
จุกเอาเห็ดปะ
ยังไง H นะคะ H มีบิงซูด้วย
ใช่บิงซูนี่คือรวมอยู่ในบุฟเฟ่
ตัวในบุฟเฟ่ต์เนาะ
ใช่
เลิศนะ ปะเอา
ชิ้นใหญ่มากอ่ะ ก็อยู่นะ
มันจะไปพอเหรอ
อันนี้คือหม้อเดียว สำหรับเราหม้อเดียว
ใส่หมูด้วย
กิมจิเอาไหมคะ
มีหมูด้วยนะคะ
เอาครับ
เอาไปซีมากินหาซีกิมจิหรือเปล่า
เออ
ใช่ไหม
ไม่รู้
เอา
อันนี้คือ
ไม่มีไก่หมักด้วย
ซอสเหรอฮะ
ไก่หมัก อุ้ยสาหร่าย
น้ำใส่ซอส
นี่เป็นสาหร่ายนะคะ
โอเค
ไก่หมักทุกคนของเยอะอยู่นะ
อันนี้ไหม วุ้นเส้นใหญ่
เอา แต่เราใส่ต๊อกไปแล้วนะจะเอาไส้เส้นไปก็ได้
นิดนึง เพื่อมันเยอะไปปะวะ
ดูเพื่อนตักซอสค่ะอันนี้เผ็ดระดับหนึ่ง เผ็ดระดับหนึ่งนะคะ
อยากได้ระดับสูงมีไหมวะ มาแม่จะเอาอะไร
เอา
กูยาวให้ เอาไก่หมัก
แต่ความเผ็ดนี่คือเลือกได้
ใช่ใช่แต่ว่า
อันนี้คือโรเซ่
อันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะวด
วูตอก
อุตอก
คือต๊อก
วูตอก
Korea sauce
นะดูความ
Korea
hot sauce
เผ็ด
hot sauce
อันนี้
สาวฮอตเราต้องกินอะไร
จะจัง
จะจัง
จะจังซอส
ซอส
เป็น
คุ้มอยู่นะว่าไป วิธีทำนะคะเขามีวิธีทำอยู่นี่ให้
คุณต้องเอาไว้ตรงไหน
สำหรับใครที่บอกว่าเอ๊ะทำยังไงทำอย่างนี้นะคะมีพนักงานเขาแนะนำให้นะคะดี
ดู
โอ้โห
ยังไง
ยังไง เดี๋ยวเราจะมาชิมของทอดกันก่อนนะคะของกินเล่นที่เขามีให้เรา
เอา ไปหาชิม
นี่จะเป็นไก่กาลิกนะคะ อืม
ใส่เลยไหม
ไม่เหมือนมาก
เดี๋ยวอย่าเพิ่งสิ
เหมือนแฟรนไชส์เจ้าดังเจ้าหนึ่ง
พูดออกมาพูดออกมา
คล้ายๆอ่ะ ไม่พูดไม่ได้แบบ
เดี๋ยวโดนปาก
นี่ไก่แบบซอสนี่เขาเรียกว่าซอสอะไรอ่ะซอสเกาหลีอ่ะซอสแดงๆอ่ะทุกคนซอสแดงแหละ
ไหนลองกินหน่อย
จริงจู
ไหนไหนที่แม่บอกว่าดีนะ
เกาหลีอร่อย
อะไรอร่อย
เกาหลี
กิมจิ
คิมบับหรือเปล่านี่คิมบับเนาะคิมบับ
กิมบับกิมบับ
คิมบับเนาะ
กิมจิอร่อย
อืม
กิมจิอร่อย
กิมจิอร่อย มาก แบบ ไม่เปรี้ยวเกินอะเนาะ
อืม
ดี กินนะสิไก่กะหรี่อ่ะ
วันนี้น่าจะขึ้นไป10
ของ
โล
ของทอดดี
ปล่อยให้มันขึ้น
ดี ของทอดดีจริง
อืม
กิมจิ
อันนี้อร่อย
ดีไหม นี่ของทอด
เวอร์มาก
ไม่มีจริงเลยเหรอ
ไม่กิมจิอร่อยอ่ะ
อันนี้ไข่เหรอ
มันกระเทียมไหม
กิมจิอร่อย
อืม
อันนี้ไข่เหรอ
ไข่
ดูวิธีทำค่ะ
แม่ชิมน้ำซุปกูก่อน
ดับแรกนะคะเราจะ
ได้ ได้กว่า มึงเอาน้ำใส่นี่คืออันเนี้ย
ใส่ซอสเข้าไปก่อน แม่เอาซุปอีกไหม
อ่ะ จิจู
ไม่อันนี้เราผสมยังไงอ่ะ
แบบเผ็ดหนึ่ง อ๋อเผ็ดหนึ่งเลยเหรอเผ็ดหนึ่ง
เออเผ็ดหนึ่ง ผสมกันไหม
แดกเผ็ดสามไม่ได้เลยนะ
อุ้ยกลิ่นเผ็ดมาเลย <laughs> ตอนเนี้ย
เอาน้ำใส่เอาน้ำใส่
อืมกิน
เดี๋ยว
ให้มันก่อนเลย
มาจริง
เดี๋ยวชิมให้นะคะโอมา
A few moments later.
โอ้ยร้อนค่ะ ร้อนค่ะ สุดเลยเหรอคะ
แต่กระเด็นนะคะ
เออสุดเลย
โอ้สุดเลยค่ะ
มันจะดีเหรอแม่โอ้ยแม่กระเด็นกระเด็นแม่
สัวเลยค่ะสัวเลยค่ะ
แม่ยังไงแม่ตกนี้แล้วคือยังไง
ฉันก็ไม่เห็น
สัวแล้วค่ะ
เออ
แม่อันนี้ใส่อะไร
เขาบอกต้มประมาณ 5-7 นาที
น้ำซุป
อ๋อน้ำซุปที่ตักเมื่อกี้
ต้ม 5-7 นาทีนะคะเดี๋ยวกลับมามันจะเดือดเลย
ว้าว โอ้ต้องคอยคน
น่ากินมาก
เผ็ดไหมพิมพ์
ไม่เผ็ดละกิน
แม่มันฝรั่งยังไม่จบอ่ะ
เดี๋ยวค่ะ จับต๊อกก่อน จิ้มหน่อยนะคะเพราะว่ามันจะได้แบบมีรสชาติ
จิ้มอะไรคะจิ้มอะไรคะ
เป็นซอส Korea sauce Korea sauce ดีขึ้นน่ะรสชาติดีขึ้น
ได้ไหม ดูตอกตอกจิ๋ว
ต้องจิ๋วอ่ะ
อุ๊ย
น่ารักมาก
ต๊อกถั่วค่ะต๊อกถั่ว รูปร่างเหมือนถั่วลิสง
สรุปอันนี้ดงครับ
แล้วมันถั่วลิสงเออ
อืมอันนี้ก็คือต๊อกต๊อกค่ะต๊อกต๊อกก็คือเหมือนเป็นแบบเป็นน้ำที่เอาไว้กินนะคะมีแอลกอฮอล์
เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบุฟเฟ่ต์ต๊อกของเราวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างเต็ม10ให้เท่าไหร่ครับเพื่อนๆ
7
โอ้ให้เยอะนะ58อะแต่คุ้มอยู่เนาะถือว่าคุ้มนะ199ก็คือคุ้มนะ
มีมาม่าสอง
ให้ 7โอเค
เออถือว่าคุ้มถือว่าอิ่มนะคะใครที่อยากมาร้านบูต็อกนะคะก็มาได้ปักหมุดไว้ให้ในใต้คลิปนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนไปแล้วค่ะ บายจ้า